สวัสดีครับ นี่คือ insight NEWS Podcast พิจารณ์แฉทุจริตบ้านพักทบไม่ใช่เรื่องส่วนตัว พบทหารมีเอี่ยว 35 นาย ยศสูงระดับนายพล ต้องเร่งคืนความเป็นธรรมในระยะสั้น จี้ปฏิรูปกองทัพแก้ปัญหาได้ในระยะยาว ที่พรรคก้าวไกล นายพิจารณ์ ชาวพัฒนวงศ์รองหัวหน้าพรรคก้าวไกลแถลงข่าวเรียกร้องให้มีการปฏิรูปกองทัพ สืบเนื่องจากกรณีมีการร้องเรียนและเปิดเผย ถึงการทุจริตในการกู้เงินของกำลังพล เพื่อการสร้างที่พักอาศัยจากกรมสวัสดิการทหารบก โดยพิจารณ์ระบุว่า สัปดาห์ที่ผ่านมาเราไม่เห็นท่าทีหรือการให้ความเห็นใดๆ จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ชื่อว่าประยุทธ์ จันทร์โอชา ซึ่งถือว่าน่าผิดหวังและเป็นที่เคลือบแคลงเป็นอย่างยิ่ง มองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนเป็นยุทธศาสตร์ทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์ เพื่อรับมือไม่ให้เกิดแรงกดดันกลับไปที่กระทรวงกลาโหมหรือกองทัพ จะเห็นได้จากท่าทีประยุทธ์ที่นิ่งเฉยไม่เดือดเนื้อร้อนใจ ประหนึ่งว่าทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องเล็ก และเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกับตัวเอง นอกจากนี้พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ ผู้บัญชาการทหารบกออกมาให้สัมภาษณ์ระบุว่า เรื่องนี้เป็นปัญหาส่วนตัวระหว่างบุคคล คือผู้ประกอบการสร้างที่พักอาศัยและกำลังพลไม่ได้เกี่ยวข้องกับกองทัพบก สะท้อนให้เห็นถึงการพูดว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาเชิงระบบหรือเชิงโครงสร้าง และไม่น่าจะต้องรื้อแก้ไข มากไปกว่านั้นการให้สัมภาษณ์ของพลโทนิรันดร์ศรีคชาโฆษกกองทัพบกในหลายประเด็นว่าไม่มีปัญหาแต่อย่างใดและได้รับการแก้ไขแล้วโดยเฉพาะที่ว่าเรื่องการกู้เงินที่พักอาศัยไม่มีความเกี่ยวเนื่องกับกรณีกราดยิงที่เคยเกิดขึ้นที่โคราช สาเหตุที่ออกมาปฏิเสธเช่นนี้เพราะกองทัพรู้ดีว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้หากสังคมมองว่าเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โคราชจะสร้างแรงกดดันมหาศาลให้กับกองทัพและทำให้ข้อเสนอปฏิรูปกองทัพพรรคก้าวไกลได้รับการยอมรับมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้ตนได้ตั้งข้อสังเกต3ประเด็นต่อกรณีดังกล่าวคือ 1. เรื่องนี้ไม่สามารถบอกว่าเป็นปัญหาส่วนตัวระหว่างผู้ประกอบการกับกำลังพล เพราะจากเอกสารหลักฐานที่มีสะท้อนให้เห็นว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ 2554 ถึง 2564 มีจำนวนรายการของการอนุมัติเงินซื้อบ้านและที่ดินรวม 620 รายการ คิดเป็นวงเงิน 821 ล้านบาท มีการหักหัวคิวหรือเปอร์เซ็นต์ออกไป 61.5 ล้านบาท หรือราว 7-8% กำลังพลผู้กู้เงินที่ได้รับผลกระทบมีตั้งแต่ยศ10 ตรีจนถึงพันโท รวมกันแล้วมากกว่า 400 นาย ส่วนกำลังพลที่ถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ มีทั้งสิ้น 35 นาย คือระดับพลตรี 6 นาย พันเอก 14 นาย พันโท 2 นาย พันตรี 2 นาย ร้อยเอก 2 นาย ร้อยโท 2 นาย ร้อยตรี 1 นาย จ่าสิบเอก 3 นาย และข้าราชการพลเรือนกลาโหม 1 คน 2. ต้องเร่งให้ความเป็นธรรมแก่ทหารชั้นผู้น้อยจำนวนมาก ซึ่งกำลังพลที่ได้รับผลกระทบนั้น อยู่ระดับนาย 10 มากกว่า 300 นาย จึงอยากใช้โอกาสนี้สื่อสารไปยังประยุทธ์ ถึงเวลาแล้วที่ต้องหยุดทำให้เป็นเรื่องการเมือง อย่าพยายามทำให้เรื่องนี้มีแรงกดดันไปยังกระทรวงกลาโหมและรัฐบาลให้น้อยที่สุด เพื่อรักษาผลประโยชน์ของตัวเองในยามที่การเลือกตั้งใกล้เข้ามา ทั้งนี้การแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจัง แต่เรากลับไม่ได้ยินว่าจะมีการสืบสวนหาข้อเท็จจริง จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแต่อย่างใด มีเพียงแต่การปัดความรับผิดชอบจากคำให้สัมภาษณ์ต่างๆที่ออกมา 3. ระบบร้องทุกข์ของกองทัพต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน มีหลักฐานชัดเจนว่าหนึ่งในผู้ประกอบการถูกข่มขู่ ถูกคุกคามจากชายฉกรรจ์รายหนึ่ง แต่ไม่เห็นมีการสั่งการใดๆจากประยุทธ์ ให้สืบค้นว่าบุคคลในคลิปวิดีโอที่ไปคุกคามผู้ประกอบการเป็นใคร ยังไม่เห็นมีการสั่งการให้สอบสวนว่าเหตุใดคำร้องทุกข์ของผู้ประกอบการถึงผบ.ทบ.จึงถูกทำสำเนาส่งมาให้กับผู้ถูกร้อง และนำไปสู่การคุกคามที่เกิดขึ้นได้ ทั้งนี้หากไม่มีการจัดการอย่างเป็นกระบวนการ ก็จะกลายเป็นกรณีศึกษาให้ทหารชั้นผู้น้อยไม่กล้าร้องทุกข์ หรือร้องเรียนผู้บัญชาการตนเอง และไม่กล้าที่จะบอกว่ามีการทุจริตในหน่วยงานของตัวเอง เพราะเกรงว่าจะเป็นภัยต่อชีวิตและครอบครัว ดังนั้นกรณีดังกล่าวกำลังจะเข้าสู่กระบวนการพิจารณาโดยเร่งด่วน ของคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมือง สภาผู้แทนราษฎร เพราะในระยะสั้นต้องเร่งคืนความเป็นธรรม ให้ทหารชั้นผู้น้อย ในระยะกลางเชื่อว่ากรณีกู้เงิน ซื้อที่พักอาศัยของกำลังพลไม่ได้เกิดขึ้นแบบจำกัดเฉพาะพื้นที่ แต่ต้องมีการสืบสวนและขยายผลต่อไป ส่วนในระยะยาวข้อเสนอปฏิรูปกองทัพของพรรคก้าวไกล จะเป็นการสร้างความมั่นใจว่าเราจะมีกองทัพที่ทันสมัย สร้างความเป็นธรรมให้กับกำลังพลในทุกระดับได้ หนึ่งในนโยบายหลักคือ การเพิ่มสวัสดิการให้กับทหารชั้นผู้น้อย ที่ต้องปลอดภัยมั่นคงและมีอนาคต เพื่อทำให้กองทัพเป็นกองทัพของประชาชน ทำให้ทหารเป็นทหารของประชาชน ขอขอบคุณข้อมูลจาก Voice TV อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป สวัสดีครับ